ญาติโยมเหมือนกันวันนี้ทำบุญกันหลายอย่าง ผ้านี่เป็นกฐิน สำหรับอย่างอื่นเป็นบริวาร อย่างเงินที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้มาแล้ว ต่อไปชาติหน้าก็จะมีเงินคับคั่ง ฐานะดีไม่น้อยกว่ามหาเศรษฐีทุกคน
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะทะเมพันเต
ขมัตเมภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นากตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปราทัง
ขมะทะเมพันเต
ขมัตเมภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามิพันเต
ขมามิภันเต
หากข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
และประมาทพลาดพลั้ง
และประมาทพลาดพลั้ง
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
มีสมเด็จองค์ปฐม
มีสมเด็จองค์ปฐม
และพระ
กยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยา
เข้าไปใกล้ๆครับเข้าไปใกล้หลวงพ่อนะครับ
สุชย มังคะเล
จะได้ น้ำพุทธมนต์นะครับสาธุ
อปราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเก
ครับเชิญนะครับ
ส
เข้าไปัรับน้ำมนต์นะครับรับพระพุทธมนต์นะครับเชิญเลยจ้ะ
พ พุ ทธานัง อา คาป โต ปโม ทติสุนาคาตัง สุมังคลังสุป ภาตังสุโห ทิตังสุขโนสุโมโห โตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกาย
เป็นบุญของคนจรนัตถีนะครับ สา ธุ มาโมทนาบุญด้วยกัน ผ้าไตร503 ผืนนะครับ เป็นกองทัพของที่ นะครับผ้าไตรที่มา ทั้งหมด5 คณะ นะครับเชิญนะครับช่วยกันช่วยกัน ก้มขอสิ่งนะครับ
หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
สาธุ ที่เหลือพอมาปุ๊บกูจะปัดเข้าไปใช่ ไม่จบตอนนี้เขารอนะ
การทอดกฐินในวันนี้นะครับจะ เริ่มในเวลา 10:15 น.นะครับ พระภิกษุสงฆ์จะขึ้นประจำอาสน์นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีการทอดกฐินนะครับเราจะทอดกฐินก่อนเพลนะครับนะ
สังโฆ สังฆังนามา มิ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ผ้ากฐินจีวร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงการกฐิน ด้วยผ้านี้เถิด เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
สาธุ ให้มีสติปัญญาอันแหลมคม สามารถเดินทางเข้าสู่ ความสิ้นทุกข์ สิ้นไปจากความโลภ สิ้นไปจากความโกรธ สิ้นไปจากความหลง ขอให้สมปรารถนาโดยฉับพลัน ทุกๆประการ แก่ทุกท่านทุกคน นับตั้งแต่บัดนี้ จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยกันทุกคนเทอญ
สาธุ